สวัสดีครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้วิธีนะครับการระบายสีการ์ตูนนะครับในคอมพิวเตอร์อีกวิธีหนึ่งนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมี นะครับภาพที่เราได้วาดไว้แล้วนะฮะ เป็นภาพที่ลงน้ำหนักไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวดำนะครับ ก็คือเราได้ลง น้ำหนักเข้มน้ำหนัก เบาไว้แล้วนะครับส่วนไหนที่สว่างมันก็จะเป็นสีออกอ่อนๆเป็นสีขาวๆหน่อยส่วนไหนที่เป็น เงามืดก็จะเป็นสี ออกโทนใกล้ดำนะครับเป็นสีเทาแก่เป็นสีดำไปนะครับเราจะต้องมีตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง มันก็จะต้องใช้ทฤษฎีในการวาดภาพ เบสิกเลยก็คือ วาดแบบ monochrome หรือว่าสีเดียวนะครับซึ่ง มันก็จะง่ายกว่านะครับการที่เราวาดหลายๆสีแล้วก็ ไป กำหนดน้ำหนักด้วยนะครับ ทีนี้ นะครับ หลังจากได้ตรงนี้แล้วเราจะมาทำยังไงต่อเราก็จะมาใส่ สีนะครับเฉดสีลงไปนะไม่ใช่เฉดสีสิต้องเรียกว่า ตัว overlay สีลงไปเราสร้าง layer ขึ้นมาครับ ในชิ้นงานตรงนี้เราก็สร้าง layer ขึ้นมาซ้อน1 layer นะครับเป็น layer แรกนะครับ ตั้งเป็น overlay นะครับ เป็น layer ชนิด overlay นะครับก็คือ layer ที่จะซ้อนทับสีลงไปนั่นเองนะครับ เลือก brush ที่เราจะใช้นะครับ สำหรับตรงนี้ผมจะวาดเป็น สีของลำตัวนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว Orc นะครับในเกม Warcraft 3 นะครับผมก็จะใส่สีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็ทำการ ระบายไปเลยนะครับจะเห็นได้ว่า สีที่เราระบายลงไปนั้นจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ น้ำหนักที่เราได้ วาดเอาไว้แล้วนะครับ ยังไงความหมายคือยังไงก็ จะเห็นได้ว่าส่วน ที่เป็นเงามืดมันก็ยังมืดอยู่ ส่วนที่มันเบามันก็ยังจะสว่างอยู่นะครับแต่ว่า ไอตัว overlay ตัวนี้มันจะเข้าไปเปลี่ยน เนื้อผิวของตัวละครเท่านั้นนะครับ มันก็จะทำให้ ตัวมันเริ่มกลายเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ นะ ลอง อย่างอื่นดูบ้างเอา สีแดงบ้าง นะครับสีแดง นี่คือธรรมดานะครับ ตรงปากเราเปลี่ยนเป็น layer overlay ก็จะเห็นได้ว่า มันใสขึ้นนะครับ มันสามารถมองเห็น ทะลุ ไปจนถึง ลายเส้นแล้วก็ รายละเอียดที่อยู่ข้างหลังนะครับ ทั้งน้ำหนักด้วย เอาละ ในตัวอย่างเราใช้แค่ 2 ตัวอย่างก็พอนะฮะ เอาแค่ลำตัวตัวนี้ก็พอนะครับ เอาละ เพราะว่าหลักการของ ตัวอื่นมันก็จะ คล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่เรา ได้ overlay ชั้นผิวชั้นแรกขึ้นมาแล้วนะครับสมมติอันนี้คือผิวชั้นแรกนะ เราก็ จะ ใส่เงาที่เข้มขึ้นนะครับเข้มขึ้นยิ่งกว่า นะครับ สร้าง layer ขึ้นมาอีก layer ครับ เป็น layer ที่ 3 แล้วนะครับไอ ทบทวนนะครับ layer แรกก็คือลำตัวสีเขียว layer ที่ 2 เป็นสีแดงคือปากและธงนะครับ ส่วน layer ที่ 3 นี้จะเป็นเงาของพื้นที่สีเขียวเราจะวาดให้ดูเฉพาะ ใบหน้านะครับ แล้วก็จะ ทำการดูดตรงนี้มานะครับ เลือก ตั้งตรงนี้เป็น multiply ก่อนนะครับ ดูดสีตรงนี้มา ดูดสีตรงเงามูลมาแล้วก็ ทำการ ระบายไปเลยนะครับ ตรง ปลายจมูกนะครับ แบบนี้ แบบนี้ ตรงไหนที่มันควรดำนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการ เพิ่มน้ำหนักให้ กันกับ ภาพของเรานะครับอย่างเช่น ตรง หัวคิ้วนะครับ ลืมไป มันต้องปิดมันจะได้เห็นชัดๆใน ใบหูนะครับใบหู เพิ่มเข้าไป ข้างขมับหน่อยข้างขมับนี่บางๆหน่อย ถ้าสมมติกลัวนะครับเราก็ไปปรับลด flow ลงหน่อยนะครับ แต่ว่าปกติ multiply นี่มัน ถึงเราจะลด flow แต่มันก็ยังเข้มอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น นะครับ ร่องแก้มนะครับ รู้อะไรก็ว่าไปคร่าวๆนะ แต่ว่าวาดจริงๆก็ละเอียดเลยก็ได้นะครับ มันก็จะมีไม่กี่จุดหรอกที่เป็นดำๆเพิ่มให้มัน ดูบึกบึนขึ้นอ่ะแค่นี้พอนะครับ แค่ในส่วนของ ใบหน้าก็พออย่างอื่นเราจะไม่ไป ริ้วจะไม่ยุ่ง <laughs> นะครับ พอได้เงาเข้มแล้วนะครับ create layer ที่ 4 ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น ธรรมดานะครับเป็น layer normal ธรรมดา เราก็จะใส่ในส่วนของพื้นที่เขาเรียกว่า เป็น พื้นที่สว่างนะครับ คือจะทำให้ ดึงใบหน้าของตัวละครตัวนี้ให้มีมิติขึ้นมานะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันเป็นพื้นที่มืดพื้นที่สว่าง นั่นแหละครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนในการวาดบ่อยๆ นะครับ อย่างตรงนี้ผมก็จะใส่ตรงปาก ตรง ริมฝีปากบนบ้างนะครับ ใบหูคือสว่างนี้ไม่ใช่แสงจัดนะคือมันจะทำเขาเรียกว่าพื้นที่สว่างเฉยๆ ไม่ใช่พื้นที่ที่เรียกว่าไฮไลท์นะพื้นที่ไฮไลท์มันจะเป็นสีแบบ สีออกจัดๆเลยอะขาวๆจัดๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้เป็นต้น ใส่เขี้ยวให้ด้วย นะครับ trust ต่างหู นะครับตุ้มหู นะครับ ประมาณนี้เป็นต้น นะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ แสงจัดหรือว่าไฮไลท์ นะครับ แสงจัดหรือไฮไลท์เนี่ยใช้น้อยๆก็พอครับถ้า ใช้เท่าที่จำเป็น อะไรประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องเยอะครับเพราะเยอะแล้วมันจะละลานตามากมากมากมาย <laughs> นะครับใช้เท่าที่จำเป็น หรือว่าถ้าใครชอบแบบ อะไรอะมะลังมะเลืองแพรวๆเหลื่อมพรายอะไรประมาณนี้เหมือนเกล็ดงูอะไรประมาณนี้นั่นไฮไลท์เยอะได้นะครับแต่ในส่วนของตัว ออกตัวนี้มัน เป็นพื้นที่ที่จะดูแบบ ไม่ค่อยมันฮะมันหยาบๆมันก็จะมีไฮไลท์ที่ เป็นจุดเล็กๆก็พอนะครับ เอาละแค่นี้ก็พอนะ เป็นต้นนะครับ อย่าลืมว่า ด้วยความ อะไร ของแสงเงามันก็จะมี reflect นะครับ reflect หรือว่าแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นโลหะ มันก็ต้องมี ไฮไลท์ที่ชัดเจนขึ้นมาหน่อย เป็นต้นนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น เขาเรียกว่า พื้นที่สีดำแล้วครับ ระบายดำไป นะครับเอาละมันจะออกนอกเรื่องละ จะออกนอกเทคนิคละ <laughs> เอาละ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ดวงตา ตรงนี้นะครับ ดำๆหน่อยครับเพราะว่า ในดวงตาตัวนี้คือมันเดฟมันเป็นหลุมโบลงไปนะครับ โดยทฤษฎีก็คือมันควรจะมี สีดำเดฟๆลงหน่อยนะครับ แบบนี้ใช่ไหม ตามทฤษฎี ให้มันเท่ากันกับ สีนี้ก่อนนะครับ แล้ว ค่อยดึงขึ้นมา ครับ ค่อยดึงขึ้นมา เพราะว่าให้มันอะไรนะ สีบริเวณขอบของดวงตามันเท่ากันกับ บริเวณโดยรอบมันจะได้ไม่ดูโดดเด้งเกินไปแต่ขณะนี้มันก็โดดเด้งเกินแล้วไปแล้วนะ แต่ก็อย่างว่ามันเป็นการ์ตูนฮะ เอาละ คือ สำหรับในส่วนนี้ก็คือเฉพาะส่วนใบหน้าไง แต่ว่าเวลาที่เราทำจริงๆอ่ะ เราก็จะทำหมดทั้งตัวนะครับ ตัวนี้สำหรับการวาดคอนเซปต์ง่ายๆนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาบางคนไปวาดแล้วก็ ต้องเสียเวลาวาดนานๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราวาด แยกเป็นชั้นๆแบบนี้มันก็จะทำให้เราสามารถระบายสีแล้วก็สามารถ สร้างงานที่เป็น concept art ได้เร็วขึ้นนะครับ เห็นหลายๆ คนเขาใช้วิธีนี้เวลาเปลี่ยนสีผิว เปลี่ยนสีอะไรนะครับ มันก็จะทำได้รวดเร็วขึ้นนะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูครับ สวัสดีครับ